ร้านขายขนมครกอยู่ตลาดบ้านขวาเนี่ยแหละ
บอก แป้งบ่แข็งจ้ะแป้งนุ่ม
แป้งนุ่มบ่ครับอันโบราณสิเป็นแป้งนุ่มบ่
จ้ะ บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ใส่สารหยังจักอย่างหนึ่งสองสามสี่
โอ้ ขายจังไหนเนี่ยครับขายจังไหน
กล่องละยี่จ้ะ
กองละยี่
จ้า
เอาให้ผมแน่สองกองเนาะ
จ้า
เอาเช็ดเบาด้วย
ใช่
อันนี้อย่างแม่น้ำมันบ่เฮ้ย
น้ำมัน
มัน
ถั่วเหลืองจ้ะ
ถั่วเหลือง
ที่จริงใส่บักพร้าวแหละมันบ่ค่อยมีมันมีอยู่มันแพง
หายากอะ
ใช่
ของแม่ไม่ต้องเขย่าอย่างนี้ใช่ไหม
บ่จ้ะเขย่าบ่ไหวดอกมีแรง
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็อยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นบ้านของคุณอ้อนะครับวันนี้เราจะมาเดินตลาดนัดกันนะครับเป็นตลาด มี เป็นตลาดที่มีชื่อว่าตลาดบ้านขวานะเดี๋ยวเราจะมาตามหา ขนมครกนะผู้ชมนะ ขนมครกหรือหอยครกนี่แหละเพราะว่าชาวบ้านบอกว่ามีขายที่ตลาดนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไป สวัสดีครับ
จ้า
ขออนุญาตทายได้ป้า
ได้เลยจ้ะ
ตามหาขนมครก
<laughs> ร้อนๆเลยจ้า
อันนี้เขาเรียกว่าขนมครกอย่าง
ครกสูตรโบราณค่ะ
ขนมครกโบราณกะทิสดเนาะ
จ้า
โอเคครับพอดีร้านบอกว่ามีร้านขายขนมครกอยู่ตลาดบ้านขวาเนี่ยแหละ
บอก แป้งบ่แข็งจ้ะแป้งนุ่ม
แป้งนุ่มบ่ครับอันโบราณสิเป็นแป้งนุ่มบ่
จ้ะ บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ใส่สารหยังจักอย่างหนึ่งสองสามสี่
โอ้ ขายจังไหนเนี่ยครับขายจังไหน
กล่องละยี่จ้ะ
กองละยี่
จ้า
เอาให้ผมแน่สองกองเนาะ
จ้า
สองกอง อันนี้ขายซุมือเลยป่ะครับเรื่องไหน
ขายซุมื้อค่ะ
ขายซุมืออยู่ห้องนี้เลยป่ะครับ
จ้า
ป้าซื้อหยังอะครับป้าซื้อหยังเนาะ
บ่ซื้อแม่ซ้อยจ้ะ
อ๋อแม่ครับ
แม่ซ้อย
แม่ซ้อยแม่ซ้อยครับแม่ซ้อยขนมครกโบราณนะครับ
จ้า จ้า
อันนี้มา
ก็เอิ้นแม่ซ้อยเอิ้นยายช้อย
เอายายช้อยไม่ช้อยเหรอ
เออ
แม่ยายช้อยแม่ช้อยเนาะ
จ้า
ขนมครกโบราณสูตรกะทิแม่ช้อยนะครับคุณผู้ชม ขอซิมมึงกันเนี่ย
ไหนจ้า
<laughs> แป้งนุ่มนะครับ
แป้งบ่แข็ง ผสมแป้งเองจ้า
ไม่พอผสมแป้งเองนะบอก
จ้า
แป้งนี่ไปเรียนมาจากไหนครับ
<laughs> เรียนอยู่กรุงเทพ <laughs> ชั่วโมงละ5,000ชั่วโมงละ5,000
ชั่วโมงละ 5,000ชั่วโมงบ่
ค่ะ ชั่วโมงละ5,000บัดนี้เขามาเรียนมาศึกษาเองโทรไป บ่รู้นี่เขาก็บ่รับสายแล้ว
เอาพี่ใจสั่น <laughs>
อ่าจริงๆ
ไม่ให้แม่หยอดเบิ่งอันนี้ปิดเลยป่ะครับ
พอจ้ะเปิดไฟให้กับ พอหยอดแล้วก็จั่งหรี่ไฟ
อ๋อถ้าหยอดเสร็จแล้วก็เปิดไฟแห้งขึ้นมา
จ้ะถ้าบ่เปิดไฟแรงเดี๋ยวมันเป็นอ่อนๆแหมจ้ะมันเป็นเละๆจ้ะ
อ๋อเทคนิคนะครับนี่โอ้บ่ได้เบิ่งคลิปนี้ได้เทคนิคเลยเนี่ย สูตรลับเลยนะเนี่ย อ๋อเช็ดเบาด้วย
จ้ะ
อันนี้อย่างแม่น้ำมันบ่เฮ้ย
น้ำมันไอ้
มัน
ถั่วเหลืองจ้ะ
ถั่วเหลือง
ที่จริงใส่บักพร้าวแล้วมันบ่ค่อยมีมันมีอยู่มันแพง
หายากอ่ะ
ใช่ ก็เลยเอาน้ำมันองุ่น
อ๋อ
น้ำมันถั่วเหลืองเซ็ตบ่ได้เดะต้องเอาน้ำมันแบบ
หา
องุ่น
อ๋อใส่น้ำมันองุ่นเสร็จ
จ้ะ
โอ้คุ้มค่าเลยพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ แซ่บนำ นี่น่าสิเป็นใบเตยแบบแม่นบ่
ใช่ใบเตย
เอาไปหอมใบเตยนะ ของแม่ไม่ต้องเขย่าอย่างนี้ใช่ไหม
บ่จ้ะเขย่าบ่ไหวดอกมีแรง
อ๋อ
ไม่ต้องเขย่าเลย
แม่ไม่ต้องเขย่านะครับราดลงไปเลย อ๋อใช้นี่หน้าอะไรแม่
ฟักทองจ้ะ
ฟักทอง ต้องลวกไหมครับ
บ่จ้ะ
ไม่ต้องลวกเลย
สดๆเลยจ้ะมันค่อยมัน
อืม
แต่ลวกมันเละ
แม่นนะครับ
เนี่ยมันก็หอมไปนำ
ครับ ก็คือหน้าแม่บ่ได้ลวกสั่นเนาะให้มันสุกในนี้เลย
จ้ะ จ้ะ
น่ากินมาก ไฟเนี่ยสำคัญเลยใช่ไหมครับ
จ้ะไฟนี่สำคัญ
ไฟ
ร้อยจ้า
อันนี้บ่ได้ใส่เลยป่ะแม่
จะมีไส้ที่หลังจ้ะ
อ๋อ ของแม่ก็จะมีหนาสามหนานะครับอันนี้เป็นหนา ฟักทองหั่นเนาะ อันที่สองก็จะเป็นข้าวโพดข้าวโพดนี่ไม่ต้องลวกป่ะแม่
หนึ่งเอาค่ะ
ลวกนึ่งป่ะครับข้าวโพดนึ่งครับ นึ่งให้สุก แต่หนาสุดท้ายก็จะเป็นหนาหอม หนาหอมเนี่ยน่าจะเป็นหนาโบราณสมัยเก่า <laughs> แซ่บอยู่ครับแซ่บอร่อยอร่อย ของคุณแม่นี่คือใส่แป้งก่อนบ่ ใส่แป้งแล้วของใส่หน้าบ่ครับหรือว่าจั่งใด
ฮะ
ใส่แป้งแล้วของใส่หน้าบ่
ข้างล่างเป็นแป้งข้างบนเป็นกะทิ
อ๋อกำลังกะทิแล้วก็ค่อยเติมหน้าอีกทีหนึ่งบ่ครับ
จ้า จ้า บ่ได้เทพร้อมกันเด้
อืมเป็นหยังคือบ่เทพร้อมกัน
มันเทบ่ได้มันแค่บ่ออกเพราะว่าข้างบนมันมีแต่น้ำตาลกับกะทิ
อ๋อ ครับ
ข้างล่างมันสิเป็นแป้งอย่างเดียวไหมจ้า
อ๋อก็คือ เทคนิคก็คือให้แป้งอยู่ข้างล่าง
จ้า
นะครับ หน้าเราคือแป้งคือต้องใส่สุดท้าย หรือว่าสูตรเขาสิบ่ <laughs> อืม
คือเขา
โอ้ร้านส่วนใหญ่ผมสิเห็นชาวว่างแป้งกรอบมานะ
อ๋อที่โบโบใช่ไหมที่เขาออกเป็นแผ่นแมนเขาก็มาตัดอีกเกะกะอีก
อ่าที่เขายกขึ้นมาเลย ว่า
จ้ะอันนี้
ใช่ผมทายมา ผมอยู่อยุธยาผมก็มาเยี่ยมบ้านผมแบบไปแวะสระบุรีเป็นชาว่างนะก็จะเป็นแป้งแบบยกเป็นแผงแล้วก็มาตัด
อ่าแค่เป็นแผลให้มาตัด
แต่ของคุณแม่
มันก็เลอะ
แต่ของคุณแม่นี่แบบแค่อันนั้นเลยมาครับ
แค่ แค่เป็น
แค่เป็นชิ้นบ่
แค่เป็นชิ้นออกมาเลยจ้ะ
โอ้โห งามแถว
<laughs>
เดี๋ยวถามเบิ่งตอนคุณแม่แค่ได้พี่น้อง อ๋อแค่เป็นชิ้นอย่างนี้เลยป่ะแม่
จ้ะ
นะผมขยับลองกัน
ท่านนี้ค่ะ
ได้แล้ววะอันนี้ได้แล้ววะ
จ้าได้แล้ว
ขึ้นเลยมั้ง มีบอลมันตีกระทะครับ
ก็ แล้วแค่มันก็ติดอยู่ได้จ้ะต้องไฟบ่นั่นกันก็ติด
อืมแม่มีเทคนิคจังไดแบบบ่ให้มันตีกระทะ
มัน
บอกได้อยู่บ่ หรือว่าเป็นสูตรลับ
เป็นสูตรลับ
อ๋อสูตรลับครับพี่น้อง
บ่แม่นบ่ลับดอกจ้ะมันตั้งแต่ถ้าเฮาเร่งไฟจังซี่มันก็แช่ยากเฮาต้องเฮ็ดไฟอ่อน
อืม อืม
จ้าใจเย็นๆจ้า
เทคนิคคือใจเย็น ค่อยๆ ใจเย็นๆเนาะ
อ่า
ร่อนเลย
แต่กี้ก็เฮ็ดยากอยู่คือกันล่ะ
บ่แม่ขายมาจากปีล่ะ
ขายมาว่ามันหลายปีแล้วบ่จ้ะ
ก็ประสบการณ์เนาะสอนเนาะ
เออแต่มาอยู่นี่ก็4 ปีกว่าแล้ว
อ๋อตะกี้อยกรุงเทพอะครับ
อยู่กรุงเทพ
อืมแสดงว่าขายขนมครกอยู่แต่อยู่กรุงเทพเลยบ่
อืมขายแต่อยู่กรุงเทพ
อ้า แสดงว่าสู่สร้างอาชีพเลยได้นี่ บ่แม่นสิถึง10 ปีอยู่แม่
บ่ถึงจ้ะ
บ่ถึงเนาะ อร่อยอร่อย นะครับ
เฮ็ดจั่งซี้มันจั่งบ่เกะกะ
อืมแม่น
เอาเป็นแผ่นเราก็มาเลอะนี่มานั่งแคะอีกมานั่งตัดอีกเสียเวลาอีก
แล้วแต่สูตรเขาเจ้าเนาะ
จ้ะ
พอที่ผมไปถ่ายมาคนหนึ่งสิยกออก
ได้
แล้วคนหนึ่งก็สิเป็นคนตัด
แม่นอยู่
นั่นคือแบบสูตรชาววังนะครับชาววังก็จะสูตร
จ้ะ
แต่ของแม่สูตรโบราณ ผมมากินขนมครก ผมกินแล้วผมก็ทายลงนี่
เขากินอยู่บ่ เขากินบ่
แซ่บ แซ่บครับแซ่บ เพราะว่า ของคุณแม่เนี่ยแป้งมันสีนุ่ม
อืม
ก็คือสูตรโบราณสีนุ่มเนาะแต่ถ้าเป็นชาววังมันจะเป็นแป้งกรอบ
กรอบ กรอบเพิ่นใส่อัน
แม่ช้อยนะครับขนมครก กะทิสดนะครับสูตรโบราณ วันนี้ใครมาดูคลิปนี้ก็ คุ้มค่านะครับเพราะว่าคุณแม่ก็ บอกทั้งเทคนิคเนาะเทคนิคการดูไฟเทคนิคการ เตรียมกระทะนะ เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็คือไปอุดหนุนขนมครกโบราณเนาะขนมครกโบราณแม่ช้อยนะครับ ได้ชิมที่หน้าร้านเมื่ออย่างที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้เนาะ รสชาติของขนมครกโบราณเนี่ยของแม่ช้อยก็ถือว่าอร่อยเหมือนกันนะครับมีขนมครกใบเตยเนาะเป็นขนมครกใบเตยแล้วก็จะแค่แบบโบราณนะไม่ใส่น้ำปูนใสนะครับอันนี้แม่ช้อยการันตีเนาะถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจตามหาขนมครกวันนี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเราไปกินขนมครกกับลูกๆกันนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย